อืม
โอ้โห ยังแต่งชุดนอนอยู่เลยนี่จะบ่ายโมงแล้วนะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่ายังเพลียอยู่ก็นอนต่อเถอะจ้ะ
เพลงเลยแม่
ตกลงนั่นแม่ไม่กวนนะจ๊ะ
ครับ อ่ะแม่ครับ มานั่งตรงนี้หน่อยครับ
มีอะไรลูก
อืม
โอ้โห พ่อตะวัน
<sighs> ผมคิดถึงตักแม่มานานแล้วนะ
แน่ เราเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วนะยังจะมาทำอ้อนเป็นเด็กๆอีก
ก็ผมมีแม่อยู่แค่คนเดียวอ่ะ
อย่าพูดอย่างนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวแม่นาตาลีของลูกเนี่ยจะเสียใจนะ
แต่แม่เขาก็จากผมไปแล้วอ่ะ ตอนผมยังเด็กอยู่เลย ผมก็เลยจำอะไรเกี่ยวกับเขาไม่ได้
แล้วลูกยังคิดถึงแม่เขาอยู่หรือเปล่าล่ะจ๊ะ
ก็คิดสิครับ
นั่นก็แปลว่าตะวันน่ะจำแม่ได้ทุกอย่างแล้วนะ เพราะไม่จำเป็นหรอกลูกว่าเราจะต้องรู้จักตัวเขาไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง เพียงแค่เรายังจดจำแล้วก็ระลึกถึงเขา นั่นก็เพียงพอแล้วลูก
ไม่มีที่ไหนที่ตะวันจะมีความสุขเท่ากับบ้านนี้อีกแล้วนะ
จ้าจ้า <laughs> เอาล่ะถ้าลูกยังเพลียอยู่ก็นอนต่อดีกว่านะอ่ะลุกขึ้นก่อน จ้ะ
โอเค
สวัสดีค่ะ Yes he's here. Hold on. โทรจากอังกฤษจ้ะเป็นผู้หญิงชื่อแคที่
Hi, Kathy. Yeah, great to hear from you. Yeah, I'm tired. You know, I hate traveling alone. Yeah, you know I miss you. Hold on, okay? แม่ครับ
จ้า ไปเดี๋ยวนี้ละจ้ะ
Yeah, so what's going on over there?
ฮัลโหล ค่ะละเวงพูดค่ะ
เอา คุณละเวงครับผมเป็นเลขาของคุณอินทร์นะครับคุณละเวงจำผมได้ใช่ไหมครับ คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มีเรื่องเข้าใจผิดเกิดขึ้นนะครับ
แล้วนี่คุณได้เบอร์ฉันมาได้ยังไง
อ๋อก็ผมได้เบอร์มาจากอาจารย์ของคุณนะครับ
งั้นก็แค่นี้นะ เพราะฉันไม่มีอะไรต้องเจรจากับคนอย่างพวกคุณ
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวางสายนะครับเดี๋ยวคือผมขอโทษจริงๆครับแล้วก็เจ้านายของผมก็ขอโทษด้วยครับแล้วคือท่านเข้าใจผิดจริงๆนะครับ อ๋อเดี๋ยวคุณละเวงครับเดี๋ยวเจ้านายผมขอพูดสายด้วยนะครับ
ฮัลโหลผมอินทร์นะครับ
ว่าไงคะ
ผมเสียใจจริงๆนะครับที่พูดไปกับคุณเมื่อกี้ ผมขอโทษ แล้วผมก็โทรไปหาอาจารย์ของคุณแล้วแล้วก็ขอโทษท่านแล้วด้วยนะครับ
แล้วท่านว่าไงคะ
ท่านก็บอกว่า ผมจะต้องทำทุกอย่างเพื่อชดใช้ที่เสียมารยาทกับคุณไป หมายความว่าผมต้องให้ความช่วยเหลือคุณทุกเรื่องเท่าที่คุณต้องการ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันกำลังจะกลับกรุงเทพเดี๋ยวนี้ละ
ถ้าสาเหตุมาจากผมผมจะเสียใจมากนะครับ ผมอยากจะเชิญคุณมาอีกครั้งหนึ่งเลี้ยงอาหารเพื่อเป็นการขอโทษ แล้วก็อยากฟังทัศนะของคุณที่มีต่อโรงแรมผมด้วย
ก็ได้ค่ะ
งั้นผมให้คนไปรับคุณตอนทุ่มหนึ่งนะครับ
ลำบากเปล่าๆค่ะ
อ๋อไม่ลำบากเลยครับนะครับตอนทุ่มหนึ่งนะครับ
ก็ได้ค่ะ
ครับ
พอมาถึงปุ๊บก็มีผู้หญิงโทรมาตามใช่นะเราฮะ
ครับ
แฟนเหรอ
ยังบอกไม่ได้ครับ ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง
ยายแคที่นี่ใช่ไหมที่เป็นนักเรียนกฎหมายอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แก่กว่าแกตั้ง4 ปี นี่ทำไมฮะ แกคิดยังไงของแกนี่พ่ออยากจะรู้นะ คบเพื่อนผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยอายุมากกว่าแกทั้งนั้นเลย คนสุดท้ายนี่จะ แก่กว่าก็7 ปีนะมั้งยายเจนนิเฟอร์อะไรเนี่ยฮะ
พ่ออย่าถามดีกว่า เรื่องส่วนตัว
ทำไมจะถามแกไม่ได้ฉันเป็นพ่อแกนะ และแกก็ยังเรียนหนังสืออยู่ฉันดูแลปกครองแก
แม่ช่วยผมหน่อย
โธ่เอ้ยลูก คุณคะ ลูกมาถึงเหนื่อยๆอย่าเพิ่งไปถามเลยค่ะ ทานข้าวกันดีกว่าค่ะ
ผมอิ่มแล้ว ผมยังง่วงอยู่เลยครับ เดี๋ยวขึ้นไปนอนกันแล้วกันนะ
ตามใจจ้ะ
Good night.
อ่า
Night Mom.
นายลูก
นี่ถ้าแกจะโทรไปอังกฤษแล้วก็อย่าโทรนานนะ มันยุค IMF เข้าใจไหมประหยัด
ครับผม
เอ้ยมันรู้บ้างเงินปอนด์เงินบาทเขาแลกกันเท่าไหร่แล้ว
คุณแล้วก็ เมื่อกี้เนี่ยไม่น่าไปถามอย่างนั้นเลยนะคะตะวันเขาก็เขินแย่นะสิคะ
แหมก็ผมสงสัยจริงๆมันคบเพื่อนผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยมันไม่มีประเภทไอ้รุ่นราวคราวเดียวกับมันเลย ไม่รู้มันคิดยังไงของมัน แปลกคน
ทานข้าวเถอะค่ะ
สถาปนิกคนเมืองเหนือนี่แหละครับ ถึงใช้ศิลปะล้านนามาประยุกต์ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะนัดให้คุยกับคุณ
อุ้ยเดี๋ยวฉันไปพบเองดีกว่ามั้งฮะลำบากคุณเปล่า
ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับผมยินดีช่วย ส่วนรายละเอียดของโรงแรมผมจะจัดรวบรวมให้
ๆขอบคุณมากค่ะ
ถามอะไรหน่อยสิครับ
คะ
อาจารย์ชำนาญบอกผมว่าคุณไม่สนใจโรงแรมไหนเลยนอกจากโรงแรมอินคัมของผม มีอะไรเป็นพิเศษเหรอครับ
มันเป็นความชอบส่วนตัวค่ะ ฉันชอบศิลปะล้านนาค่ะพอจะทำ thesis ก็เลยนึกถึงเชียงใหม่ และพอดีโรงแรมคุณนะคะเอาศิลปะล้านนามาประยุกต์ใช้แล้วมันเกิดประโยชน์ใช้สอยที่เหมาะสมมากเลยค่ะ
ฟังแล้วผมเป็นปลื้มเลยครับ
ขอแค่นั้น นะเธอ
ยายสา นี่มานี่เลย
สาไม่หิวนี่คะ
ไม่หิวก็ต้องทาน แม่รู้นะว่าเรากำลังลดอาหารอยู่น่ะฮะ ตอนเย็นไม่ยอมทานแล้วเช้าขึ้นยังจะทำมันเลี่ยงอย่างนี้อีกมันใช้ได้ที่ไหนล่ะแล้วจะเอาแรงที่ไหนไปเรียนหึ
ก็สาลดความอ้วนอยู่นี่คะ
อ้วนอ้วนเอิ้นอะไรกันจ้าผอมแห้งแรงน้อยจะตายไปแล้วเนี่ยฮะนี่อย่าเอาอย่างสาวๆสมัยนี้กันหน่อยเลยได้ไหมลดความอ้วนจนซี่โครงบานไปหมดแล้วไม่เห็นมันจะสวยตรงไหนเลยมานั่งลงเลยกินข้าวซะ
Hello? Who's speaking?